รับมืออย่างไรเมื่อต้องทำงานกับคนต่าง gen สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Work Love Balance ค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์แล้วก็พี่ฝนค่ะ เราสองคนจะมาชวนคุยแล้วก็ถกเถียงถึงเรื่องราวของคนทำงาน แล้วก็ความไม่สงบสุขในออฟฟิศค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะพี่ฝนพิมพ์เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องเคยเจอมาแล้วแน่ๆค่ะ
อือฮึ
นั่นก็คือการทำงานกับคนต่าง gen ค่ะ ที่บางทีเนี่ยมันพูดกันคนละภาษาไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ค่ะ ยิ่งถ้าออฟฟิศไหนนะคะที่มีแบบหลาย gen อยู่ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Baby Boomer Gen X Gen Y หรือว่า Gen Z ค่ะ
อือฮึ
อันเนี้ยก็จะยิ่งเห็นความต่างชัดเลยค่ะพี่ฝน
ใช่เลยค่ะ อย่างพี่เนี่ยเจอประจำเลย การทำงานกับน้องๆ Gen Z
ค่ะ
บางทีพี่ก็คิดว่าเราคิดไม่เหมือนกันเลย อย่างเรื่องการประชุมพี่ก็จะชอบแบบได้เจอกันได้ปรึกษาหารือกันแบบตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นน้องๆ Gen Z เขาก็จะเข้ามาถามเลยว่ามีปัญหาอะไรส่งทางเมลได้ไหมอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบเออก็ได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันต่างกันดีค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว Gen Y แบบพิมพ์ค่ะพี่ฝนที่ต้องคอยเป็นคนกลางอะบางทีก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องทำความเข้าใจทั้งพี่ๆที่อายุมากกว่าแล้วก็ต้องทำความเข้าใจน้องๆ
อือฮึ
Gen Z ที่อายุน้อยกว่าค่ะพิมพ์เองก็เคยเจอเหมือนกันในเรื่องของการส่งงานถ้าเป็นพี่ๆ
อือฮึ
Baby Boomer อะค่ะที่เขาอายุ56ปีขึ้นไปเนี่ย
อือฮึ
เวลาเขาส่งงานอะคือเขาจะแบบเป๊ะทุกขั้นตอนเขาจะเป็นแบบมีระเบียบเรียบร้อยเอกสารจะครบสรุปมาเนี่ยชัดมาเลยแต่ถ้าเป็นน้องๆ
อือฮึ
Gen Z อะค่ะเวลาเขาทำงานเสร็จอะเขาจะแบบว่าเสร็จแล้วเออส่งไปเลย เดี๋ยวค่อยแก้ค่อยปรับไปเรื่อยๆไม่ได้รอให้มัน perfect มากแบบเนี้ยพิมพ์ก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันค่ะพี่ฝน
ซึ่งจริงๆ แล้วทุก gen น่ะก็ต้องปรับตัวกันทั้งหมดนะคะ อย่างพี่ๆ Baby Boomer เองเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน เขาก็ต้องเปิดใจ เพราะโลกเดี๋ยวนี้มันหมุนไว
อืม
เทคโนโลยีอะไรมันก็ไวไปหมด น้องๆเขาก็เก่งกันมากนะ เราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าการทำงานกับคนต่าง gen เนี่ยบางทีเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแต่ละ gen น่ะมีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของตัวเองค่ะ
ใช่เลยค่ะพี่ฝนเพราะอย่างบางทีน้องๆอะค่ะเวลาเขาทำงานอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบทำงานไปเปิดเพลงไปหรือว่าไปทำงานจากที่ไหนก็ได้
อือฮึ
work from anywhere ค่ะบางทีอะมันอาจจะดูแปลกไปสักหน่อยค่ะแต่ว่าน้องๆ
อือฮึ
Gen Z เนี่ยเขาก็มีวิธีการจัดการงานในรูปแบบของตัวเองค่ะเพียงแค่เราเนี่ยต้องทำใจยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเสียทีเดียวแค่ต่างวิธีต่างสไตล์กันก็เท่านั้นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะเราก็คงต้องปรับมุมมองเราต้องมองว่าความต่างเนี้ยมันคือข้อดีมากกว่าที่จะมองว่ามันคือปัญหาอย่างเช่น Gen Z เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีการทำงานของเรามันก็จะเร็วขึ้นในขณะที่พี่ๆ Baby Boomer เองเนี่ยที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าก็จะมองปัญหาได้ลึกซึ้งขึ้นแค่เราเปิดใจยอมรับกันและกันงานมันก็จะไหลลื่นขึ้นไปเองค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของการสื่อสารค่ะอันเนี้ยสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าเราคาดหวังอะไรเนี่ยเราต้องบอกให้ชัดอย่าคิดว่าอีกฝ่ายค่ะเขาจะเข้าใจไปเอง
ค่ะ อือฮึ
บางทีพี่ๆ Gen X อะค่ะก็คิดว่าเรื่องแค่เนี้ยเดี๋ยวก็เข้าใจแต่จริงๆแล้วน้องๆค่ะแค่อยากรู้ว่าอันเนี้ยต้องทำยังไงต้องทำอะไรต่อคือเราต้องสื่อสารให้มันตรงๆไปเลยจะได้เข้าใจกันแล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำงานค่ะ
อือฮึ
อย่าลืมนะคะทุกคนไม่ว่าเราจะเป็น Gen ไหน ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการให้งานสำเร็จ ถ้าเรามองเรื่องความต่างเนี่ยเป็นจุดแข็งแทนที่จะมองว่ามันเป็นปัญหาค่ะ รับรองว่าการทำงานเนี่ยจะสนุกขึ้นเยอะ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้กันและกันอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ใน Gen ไหน ถ้าเราเปิดใจยอมรับกันและกันเนี่ย ทุกคนก็จะทำงานด้วยกันได้อย่างราบรื่นแน่นอนค่ะ
สำหรับองค์กรไหนนะคะ ที่ต้องการสรรหาพนักงานหรือว่าจัดการเรื่องเงินเดือนค่ะ ให้เรา OrchidJobs เป็นตัวช่วยในการลดภาระงาน HR ให้กับคุณนะคะ
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ